ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงซึ่งได้รับผลกระทบทั้ง 11 อำเภอนะครับล่าสุดมีการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณภัสราจิกคำรายงานสดมาจากโรงเรียนบ้านควนโคกยาอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับเชิญครับ
ค่ะคุณอนุชาคุณจิรชาตาคะครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งที่2แล้วค่ะซึ่งห่างจากครั้งแรกไม่ถึง3วันค่ะชาวบ้านบอกว่าครั้งนี้มาน้ำมามากกว่าครั้งก่อนทำให้หลายครอบครัวนั้นจะต้องอพยพขึ้นไปอยู่บนเต็นท์ชั่วคราวบนถนนที่สูงค่ะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงค่ะ สภาพบ้านของชาวบ้านในพื้นที่บ้านโคกยาตำบลเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงยังคงมีน้ำขังภายในตัวบ้านค่ะแม้ระดับน้ำจะลดลงแล้วก็ตามโดยชาวบ้านบอกว่าน้ำเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ข้าวของไม่เสียหายมากนักเนื่องจากยกขึ้นสูงที่ไว้ที่สูงแล้วค่ะแต่ก็ยอมรับค่ะว่าระดับน้ำท่วมครั้งนี้สูงกว่าเดิมทำให้ต้องออกไปอาศัยนอนนอกบ้านค่ะขณะเดียวกันชาวบ้านบอกว่าอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากพื้นที่เพราะว่าน้ำท่วมแต่ละครั้งต้องใช้ชีวิตยากลำบากรวมถึงได้รับความเสียหายไม่น้อยค่ะ
ต้องออกไปนอนข้างนอก
เมื่อคืนก็เลยต้องออกไปนอน
นอนข้างนอกมาตลอดตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่รอบแรกแล้ว เพราะนั้นในบ้านมันนอนไม่ได้
ต้องไปอยู่ที่ไหนอะคะพี่
ในตลาดนัดนะคะ
แล้วมีใครมาดูช่วยดูแลไหม
ไม่มี อย่าว่าแต่มาดูแลน้ำสักขวดยังไม่มีใครยื่นให้กินเลย
ขณะที่ชาวบ้านในหมู่ที่ 9 ตำบลเขาชัยสนก็บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้เกิดน้ำท่วมครั้งแรกเมื่อ 3 วันก่อนค่ะและเพิ่งจะคลี่คลายลงและเข้าทำความสะอาดบ้านจนกระทั่งเมื่อวานนี้เกิดน้ำท่วมเป็นครั้งที่ 2 หลังจากนี้จึงตัดสินใจยังไม่ย้ายสิ่งของกลับเข้าที่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์แล้วบางปีมีน้ำท่วมถึง 3-4 ครั้งค่ะ
ค่ะคือมันได้ท่วมไปครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เก็บของทันไปแล้วก็ ค่ะอันนี้ครั้งที่
อันนี้ก็เหมือนเก็บไว้แล้วล่วงหน้า
เหมือนใช่ค่ะ
เราจะต้องเอาลงหรือว่าเอาลงได้หรือยังหรือว่ายังไง
อืม น่าจะยังไม่ลงก่อนนะคะคือกลัวจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเพิ่มมาแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะชาวบ้านหลายครอบครัวต้องตั้งเต็นท์ชั่วคราวไว้บนที่สูงหรือบนถนนเพื่อเป็นที่พักพิงชั่วคราวไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงค่ะส่วนโรงเรียนในจังหวัดพัทลุงยังคงประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปก่อนตามสภาพพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะซึ่งจะต้องพิจารณาเป็นรายวันค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพัทลุงน้ำเริ่มเข้าท่วมเป็นระลอกที่2ตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดพัทลุงได้รับผลกระทบทั้งหมดและได้มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วซึ่งตามประกาศแจ้งเตือนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาระบุว่ายังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านควนโคกยาค่ะซึ่งเมื่อวานนี้เกิดน้ำท่วมเต็มทั้งพื้นที่ค่ะและเนื่องจากโรงเรียนนั้นตั้งอยู่ต่ำกว่าระดับถนนค่ะทำให้แรงดันน้ำนั้นทำให้เกิด พัดเอาประตูรั้วของโรงเรียนพังเสียหายด้วยนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะทางโรงเรียนก็ยังคงปิดภาคเรียนไปก่อนค่ะแล้วก็จะต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายวันค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัชราค่ะ